Welcome to YouTube Channel New Smartphone Update Auto วันนี้เรามาพร้อมกับการพูดถึงสมาร์ทโฟนที่กำลังถูกจับตามองอย่างมาก Nokia Lumia 300 Pro Max 5G สมาร์ทโฟนที่หลายคนเฝ้ารอคอยการกลับมาของตำนานที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับโนเกียในยุคที่ผ่านมา ครั้งนี้มาพร้อมกับความล้ำสมัย เทคโนโลยีใหม่และดีไซน์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคดิจิทัล Nokia Lumia 300 Pro Max 5G ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม ประสิทธิภาพและความทนทานในแบบที่โนเกียเคยทำได้มาโดยตลอด Nokia Lumia 300 Pro Max 5G มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นด้วยเทคโนโลยี AMOLED ความละเอียดระดับ 4K ที่ให้สีสันสดใสคมชัดและตอบสนองการสัมผัสได้อย่างรวดเร็ว การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกมหรือการดูหนังบนสมาร์ทโฟนเครื่องนี้จะให้ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังมี refresh rate สูงถึง 144 Hz ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบความลื่นไหลเวลาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมแนวแข่งขันหรือการดูวิดีโอระดับสูง ทุกอย่างตอบสนองได้ทันที ด้านกล้อง Nokia Lumia 300 Pro Max 5G ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะจัดเต็มด้วยกล้องหลังหลักความละเอียด 200 MP พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS ทำให้การถ่ายภาพในที่มืดหรือการถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide 64 MP กล้อง telephoto 48 MP และกล้อง macro ที่ช่วยเก็บรายละเอียดเล็กๆ ได้อย่างชัดเจนส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 64 MP เหมาะสำหรับสายโซเชียลที่ชอบถ่ายรูปและวิดีโอคอล เรื่องพลังงาน Nokia Lumia 300 Pro Max 5G มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับระบบชาร์จเร็ว 120W ที่สามารถชาร์จเต็มในเวลาไม่ถึง 25 นาที และยังมีระบบชาร์จไร้สายที่สะดวกสบาย เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งวันโดยไม่ต้องพก power bank นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จย้อนกลับ สามารถใช้เป็น power bank ไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ในด้านชิปประมวลผลโนเกียเลือกใช้ Snapdragon Gen 8 Ultra 5G ที่มาพร้อมกับแรม 16 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในสูงสุด 1 TB เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมระดับ Triple A การทำงานด้านตัดต่อวิดีโอ หรือการใช้งานหลายแอปพร้อมกันสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้หมด นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว Liquid Cooling ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเกินไปเวลาทำงานหนัก ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ Windows Phone OS รุ่นใหม่ที่ถูกปรับแต่งให้ทันสมัยขึ้น รองรับการเชื่อมต่อกับ PC ได้อย่างไร้รอยต่อผู้ใช้สามารถทำงานเอกสารตอบอีเมล หรือแม้กระทั่งเล่นเกมจากคอมพิวเตอร์ผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที เป็นการเชื่อมต่อโลกดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนทำงานและนักศึกษา Nokia Lumia 300 Pro Max 5G ยังรองรับเครือข่าย 5G ที่มีความเร็วสูงสุดระดับ 12 กิกะบิตต่อวินาที ทำให้การดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่หรือการสตรีมวิดีโอระดับ 8K เป็นไปอย่างราบรื่นอีกทั้งยังมาพร้อม Wi-Fi 7 และ Bluetooth 6.2 เพื่อรองรับการเชื่อมต่อที่เสถียรและรวดเร็ว ดีไซน์ตัวเครื่องทำจากวัสดุพรีเมียม ฝาหลังเป็นกระจก Gorilla Glass Victus 2 ที่แข็งแรงกันรอยขีดข่วนและป้องกันการตกกระแทกได้ในระดับหนึ่ง พร้อมกับกรอบโลหะอลูมิเนียมอลลอยที่ให้ความรู้สึกหรูหรา บางเฉียบเพียง 7.9 มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง 190 กรัมทำให้จับถือได้สะดวกไม่หนักมือ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเสียง Nokia Lumia 300 Pro Max 5G ใช้ลำโพงคู่สเตอริโอที่ปรับแต่งโดย Dolby Atmos ให้เสียงคมชัดและมิติเสียงสมจริง ไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมก็ให้ความรู้สึกดื่มด่ำเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ เรื่องความปลอดภัยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้รองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ และการสแกนใบหน้าด้วยเทคโนโลยี 3D Face Unlock ที่รวดเร็วและแม่นยำรวมถึงระบบการเข้ารหัสข้อมูลแบบใหม่ที่ปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้อย่างแน่นหนา สำหรับใครที่เป็นแฟน Nokia Lumia 300 Pro Max 5G ถือเป็นการกลับมาที่น่าตื่นเต้น เพราะไม่ใช่แค่การสานต่อชื่อเสียง แต่ยังยกระดับมาตรฐานสมาร์ทโฟนในตลาดโลกให้สูงขึ้น เป็นสมาร์ทโฟนที่รวมทุกสิ่งที่ผู้ใช้ยุคใหม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเทพแบตอึดระบบเร็วดีไซน์หรูและการเชื่อมต่อที่ล้ำสมัย สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังรองรับการใช้งาน AI ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพการทำงานหรือการช่วยเหลือผู้ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ การจัดการตารางงาน หรือแม้แต่การช่วยสร้างคอนเทนต์วิดีโอสำหรับ YouTube และ TikTok ได้อย่างมืออาชีพ กล่าวได้ว่า Nokia Lumia 300 Pro Max 5G ไม่ใช่เพียงการกลับมาของ Nokia แต่เป็นการประกาศศักยภาพใหม่ที่ทำให้คู่แข่งต้องจับตามอง หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องในทุกด้าน และพร้อมจะตอบสนองทุกความต้องการ นี่คือสมาร์ทโฟนที่คุณไม่ควรมองข้าม คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบ ไม่ผสมอังกฤษเลย หรือให้คงรูปแบบแบบนี้ที่เป็นไทยผสมอังกฤษลับๆดีครับ